สวัสดีจ้ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ป้าพาทุกคนมาเก็บผลไม้ตามเคยนะคะ ข้างบ้านเสียงดังมากก็เลย ต้องปิดเสียงค่ะทุกคน แล้วก็มาใส่เสียงใหม่นะคะทุกคน เพื่อนๆมารับชม แล้วก็มาเสียวไปกับป้าด้วยนะคะ เย็บ เกือบไปแล้วไหมล่ะ ต้องเอาตะกร้าเล็กๆขึ้นไปเพราะใส่กระถางใหญ่แล้วมันหนัก หิ้วไม่ไหวจ้ะทุกคน ต้นพลัมนี้เป็นต้นไม้ที่ไว้ใจไม่ได้ หาความเหนียวไม่ได้ทุกคน เราดึงนิดเดียวเขาจะหักกิ่งกรอบมาก อีกไม่กี่วันก็คงจะหมดแล้วทุกคน เพราะใบไม้ก็เริ่มจะเหลืองแล้ว สิ้นเดือนหน้า ใบไม้นี่ก็จะเริ่มจะร่วงแล้วค่ะ จะเริ่มเก็บสาร แล้วก็เหมือนกับต้นไม้นอนหลับแล้วก็จะตื่นอีกทีก็สปริงหน้า พอตื่นมาก็ออกดอกเลยทุกคน เขาก็จะมีเวลาพักต้นเขาประมาณ 5-6 เดือนเหมือนกันค่ะ ตลอดหน้า autumn เขาก็ จะไม่ผลิตใบ ใบที่มีอยู่ก็จะเหลืองแล้วก็ ร่วงไปทีละใบสองใบ ถ้าลมแรงๆหน่อยก็ไปเร็วหน่อย เสร็จแล้วก็จะหลับไหลยืนต้น ไม่มีเลยใบเลยสักเม็ด สักใบ เสร็จแล้วก็ นู้นประมาณเดือน หลังปีใหม่ก็เริ่มสปริง หลังปีใหม่สัก เดือนกุมภาหรือก่อนเดือนกุมภาไป พอเวลา เริ่มผลิใบเขาก็จะ ออกดอกมาพร้อมๆกันเลยทุกคน ดอกก็ถ้าต้น พลัมต้นใหญ่นี้ก็จะออกดอกเป็น สีขาวอมชมพู แต่ถ้าต้น ดอกเล็ก ต้นลูกเล็ก ก็จะออกดอกเป็นสีขาวทั้งต้นเลยทุกคนสวยงามมากเลยค่ะ เพื่อนๆถามป้าเก็บเอาไปทำไมเยอะแยะ ป้าเอาไปแบ่งข้างบ้าน เอาไปวางไว้หน้าบ้านใส่ลังไปวางไว้หน้าบ้านแบ่งคนที่เขาไม่มี ต้นไม้ต้นพลัมเขาก็จะได้หยิบไปกิน ส่วน แอปเปิลก็เหมือนกันป้าก็จะแบ่งแล้วก็ นอกนั้นป้าก็จะเอาไปขายค่ะทุกคน แต่ป้าจะขายแบบ ขายถูกๆค่ะ ป้าจะทำเป็นถุงถุงถุงที่นี่เขาจะทำเป็นถ้าเขาขายทำเป็นถ้วยเล็กๆ แต่ป้าทำเป็นถุงใหญ่มาก บางทีลูกค้ามาป้าก็หยิบให้ถ้าเขาเอาเกิน เอาไปหลายๆถุงป้าก็จะกำ ใส่ถุงเพิ่มให้เขาอีกต่างหาก ที่ดำๆบนหัวนั่นลูกผลไม้ทั้งนั้นเลยนะทุกคนโอ้อันนี้ ป้าเล่นท่ายากเลยนะเนี่ย กลัวตกเหมือนกันนะทุกคน ถ้าเราดึงกิ่งแล้วก็หวังอาศัยกิ่งเขาพยุงตัวก็ไม่ได้อีกเพราะกิ่งผุ เราโน้มกิ่งเขานิดหน่อย ก็จะลั่นโป๊ะเป๊ะเลยแหละทุกคน หงายหลังเด้ออย่าพาเอ้ย มาเห็นตัวเองแล้วก็นึกเสียวเหมือนกันนะเนี่ย ผู้บ่าวก็ไม่ค่อยมีมารับแล้วผู้บ่าวนี่ก็แย่จังไม่ค่อยชอบรับคนแก่เลย ป้ากลัวนะทุกคนไม่กล้าเห็นไหมป้าไม่กล้าโน้ม กิ่งนั้นยังลูกยังอยู่เยอะแต่ป้าไม่กล้าโน้ม วันนี้รวมๆป้าเก็บไป4ตะกร้านะทุกคน แล้วป้าก็มาใส่เป็นถุง ถุงหนึ่งป้าก็จะใส่ประมาณกิโลหนึ่ง กิโลหนึ่งป้าขายเท่าไหร่ ป้าขาย ถุงละปอนด์ทุกคนถุงละปอนด์ก็ประมาณ40กว่าบาทบ้านเรา ที่ป้าทำไมป้าเอาไปน้อยจัง ป้ากลัวขายไม่หมดแล้วมันจะทิ้งทุกคนเพราะว่าที่ป้าเก็บเนี่ยมันยังไม่นิ่มเท่าไหร่ มันยังมีเวลาให้ป้าเก็บอีกอาทิตย์หนึ่ง ป้าเอาไปแค่พอดีทุกคน คุยกับคุณสามีนะคะ ไม่ได้คุยคนเดียว <laughs> ตอนนี้ถือสองไม้สองมือเลยคุณนาย ตอนแรกออกมาก็ใส่เสื้อแขนยาวมาอย่างดีเลยทุกคน ร้อน ลุงจะไปปีนต้นแอปเปิลให้ ขโมยบันไดป้าไปละ แล้วขอโทษด้วยนะ ไม่ได้เห็นลุงขึ้น ตั้งกล้องเอาไว้แล้วก็หยุดกล้อง หยุดกล้องแล้วก็ลืมกดทุกคน จนลุงลงมาแล้วอ้าว ไม่ได้เปิดกล้อง เปิดกล้องแต่ไม่ได้ คือเรากดหยุดเอาไว้น่ะทุกคน ไม่ได้ดูคนแก่ปีนต้นไม้